ใส่น้ำมันพืชลงไปพี่น้องเอ้ยสักหน่อย ตามด้วยเครื่องแกงเลยพี่น้อง เครื่องแกงเครื่องแกงพี่น้อง ผัดให้หอมเลยพี่น้อง ว้าว ผัดพริกแกงให้หอมเลยพี่น้อง อืม ผัดพริกแกงให้หอมเลย ตามด้วย ไข่เจียวพี่น้อง ไข่เจียวปลากระป๋อง พี่น้อง ผัดเลย หอมๆเลยพี่น้อง โอ้น้ำสักหน่อยพี่น้อง อืม ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวนิดนึง น้ำตาลนิดนึงพี่น้อง ตามด้วยน้ำมันหอยพี่น้อง ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง ว้ายไม่ได้เปิด น้ำปลาสักหน่อย ใส่เครื่องครบแล้วที่นี่พี่น้องเอ้ย หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม ปลากระป๋องไข่เจียว ผัดพริกแกงพี่น้อง ใส่เลยพี่น้องผัก ลูกโดด หอมแขกใบมะกรูดมันหอมพี่น้อง ใส่ผัดไปด้วยกันเลย พี่น้องเอ้ย ดูสีสันกันเด้อพี่น้องเด้อ ดูสีสันกันเด้อพี่น้องจะแซ่บบ่ อาหารบ้านๆพี่น้อง ปลาป๋องไข่เจียวผัดพริกแกง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สีสันสวยงาม ดูพี่น้อง อืม น่าทานไหมจ๊ะ หอมๆเลยพี่น้อง น่าทานไหมจ๊ะ ปลากระป๋องผัดไข่พี่น้องเอ้ย อาหารมันบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนัวๆง่ายๆ แต่รสจัดจ้านแซ่บนัวเลยแหละพี่น้องเอ้ย อาหารในครัวเรามี เบื่อเกี๊ยวแล้วก็มาผัดก็ได้พี่น้อง แซ่บเพื่อนแหละจวดๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้เมนูปลากระป๋องผัด ไข่เด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องแกงพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวมานำ เมนูง่ายๆพี่น้องเมนู ในครัวเรานี่แหละพี่น้องหากินง่ายแต่โอ้สุดแซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ แซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเลยพี่น้องมาทางไกลทางไกลพี่น้องกินข้าวน้ำพี่อ้วน โอ้ แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม เนื้อไข่เรานี่ ไม่ต้องปรุงนะครับ เพราะเครื่องแกงเรานี่ ผัดดีๆแล้วเอาลงไปลงปั๊บใส่เครื่องนี่ยังอร่อยเลยพี่น้องแซ่บมาก ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆคืออย่างพี่อ้วนบ่อย่างพี่อ้วนว่าบ่ ใส่หัวหอมใหญ่พร้อมพริกลูกโดดพร้อมพี่น้องผักชีใบหอม แซ่บๆ อืม อืมพี่น้อง ออกรสชาติผัดเผ็ดเลยพี่น้องเลยผัดกะเพราเลยพี่น้องเลยผัดแบบ เครื่องแกงอร่อยเลยพี่น้องแซ่บๆ ให้ปลาป๋องพี่น้อง ปลาป๋องสามแม่ครัวพี่น้องแซ่บๆ อืม ทำท่าฝนจะตกพี่น้องเลยมืด มืดครึ้มตลอดเมื่อวานเนี่ยตกมานิดนึงพี่น้อง แต่แรงเติบอยู่หรอกแต่ข้าวเดียว ไปนี่ก็ขึ้นไม่ก็ ดูตอนค่ำๆจะตกไหมพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องสีสันสวยงาม แซ่บนัว รสจัดจ้านเลยพี่น้องเลย เนื้อนุ่มไข่นุ่มๆถึงเครื่องครับพี่น้อง อืม สาวว่าข้าวสวยนี่วะสุดยอดเลยพี่น้องเลย บ้านพี่อ้วนส่วนมากหนึ่งข้าวเหนียวมาพี่น้องตอนนี้ เอาเป็นข้าวสวยนี่เศร้านี่ว่าสุดยอดเลยพี่น้องเลย แซ่บนัวแซ่บนัวเลยแหละ แต่ข้าวเหนียวนี่ แซ่บคือกันเลยพี่น้องแซ่บ หอมเครื่องสมุนไพรต่างๆพี่น้อง โอ้แซ่บ อืมพี่น้อง พี่น้องดู เครื่องแกงเข้าไปซึมเข้าไปในไข่พี่น้อง โอ้สุดยอดของความแซ่บเลยพี่น้อง หอม เยี่ยม ลองดูเด้อพี่น้องเด้อลองดูเด้อแซ่บๆน้ำกัน เมนูอัน ปลาป๋อง ไข่เจียวผัดพริกแกง แซ่บๆ โอ้ใหญ่แท้ โอ้ พี่น้อง โอ้สุดยอดเลย อืม พี่น้องไม่ทำดูไม่รู้หรอกว่ารสชาติมันจะเป็นไงเด้อพี่น้องเด้อดูเด้อ ทำบ้างเด้ออาหารใกล้ตัว ราคาไม่แพงแต่จับต้องได้ อืม ปลาป๋องเรื่อง ปลาป๋อง อืม พี่น้อง โอ้นัวแซ่บพี่น้องนัวนัวนัวแซ่บนัว แซ่บนัวครับ โอ้ สุดๆเลย อืม อาหารบ้านๆพี่น้อง อาหารบ้านๆพี่น้องเลย อาหารบ้านที่เราหาได้ โอ้แซ่บนัวจริงๆพี่น้อง ถ้าพี่อ่อนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเลย พี่อ่อนลาแล้วครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม